เฮ้ยส้มตรงนี้สวยถ่ายรูปถ่ายรูป
มามามา
ถ่ายถ่ายถ่าย หนึ่งสองสาม
ไหนไหนไหน
ส้มส้มดูรูปนี้
รูปนี้ก็สวยนะ
อืมได้จริงสวยจริง
อืม
เฮ้ยว่าแต่วันนี้เห็นเมย์ไหมอะส้ม
ยังไม่เห็นเลยนะลองทักไลน์หามันดูสิ
ได้ได้เดี๋ยวจะลองทัก เมย์อยู่ไหน
น้องหญิงไลน์มาทำไมอ่ะ อยู่ในสวน
อ๋อเมย์อยู่ในสวนทำอะไรอยู่
เฮ้ยเครียด ไม่รู้สิ
เฮ้ยนางเครียด เดี๋ยวฉันกับส้มไปหานะ
อ๋ออ๋อมามามา เราจะรอ
ส้มไปหาเมย์กันเถอะเพราะว่าเมย์มันเหมือนเครียดๆใช่ใช่
โอเค มันอยู่ในสวนใช่ปะ โอเคโอเค
เมย์
เมย์ว่านั่งด้วยนั่งด้วย
ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
อ่ามานั่ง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  ก็พ่อกับแม่น่ะจะให้เราไปเรียนต่อสาขาเดิมนี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเลือกที่ไหนดีอ่ะ ช่วยเราหน่อยดี
ในประเทศเหรอหรือว่าต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ประเทศอะไรเหรอ
ก็มีออสเตรียกับไอซ์แลนด์อ่ะ
เฮ้ยฉันไม่คุ้นเลยอะ
เลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปไหนดี
แต่ว่า แต่ว่าเอาอย่างนี้ ฉันว่า ฉันช่วยเธอได้นะเรามาช่วยกันหาข้อมูลดีกว่า แล้วเรามาช่วยกันคิดว่า ประเทศไหนน่าจะ
เอาประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะแกชอบเที่ยวไปเที่ยว
ได้ได้เดี๋ยวฉันลองหาข้อมูลช่วยเธอจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจของเธอแล้วกันนะ
หาไงอะแก
นี่ไงเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นี่เธอทุกวันเนี้ยโลกมันเปิดกว้างข้อมูลอะไรเยอะแยะ
อ้าว ไหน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 ลองเข้าซิ
นี่ไงประเทศออสเตรียเธอก็ลองดูสิ
ประเทศออสเตรีย หรือสาธารณรัฐออสเตรีย เป็นรัฐรวม มีการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบมีผู้แทนภายใต้หลักการของรัฐสภา ซึ่งออสเตรียแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นเขตและนคร การปกครองระดับท้องถิ่น คือ เทศบาล สภาเทศบาล มาจากการเลือกตั้งทางตรง สภาเทศบาลแต่งตั้งสมาชิกมาเป็นคณะกรรมการบริหารท้องถิ่น ประกอบด้วย นายกเทศมนตรี จากการเลือกตั้งของสภาเทศบาล และเลือกตั้งทางตรง เจ้าหน้าที่ และสมาชิกจากพรรคการเมือง ซึ่งมีอำนาจของเทศบาลที่ต้องจัดสรรให้ประชาชน เช่น สวัสดิการสังคม บริการสาธารณะ การวางผังเมือง และการขนส่ง เป็นต้น ประเทศออสเตรียแบ่งออกเป็น 9 มลรัฐ ได้แก่ รัฐบูร์เกลันด์ รัฐคารินเทีย รัฐโลเวอร์ออสเตรีย รัฐอัปเปอร์ออสเตรีย รัฐชาลบูร์ก รัฐสตีเรีย รัฐติโรล รัฐโฟราลแบร์ก และรัฐเวียนนา ประเทศออสเตรียเป็นภาคที่มีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเอง โดยมีรัฐสภาภาค จากการเลือกตั้งทางตรง สมาชิกได้รับการแต่งตั้งจากผู้ว่าภาค ผู้ว่าภาคถูกเลือกโดยรัฐสภาภูมิภาค โดยทำหน้าที่เป็นตัวแทนภายนอกของภูมิภาค และเป็นประธานการประชุมของรัฐบาลในระดับภูมิภาค ซึ่งการเลือกตั้งในระดับภูมิภาคมีสองระดับคือ แบบสัดส่วน และเสียงข้างมาก ซึ่งอำนาจของภูมิภาค ได้แก่ การกระจายพลังงาน กฎหมายและคำสั่ง สิ่งแวดล้อม และการขนส่ง เป็นต้น
โห ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ สวยด้วยอ่ะบรรยากาศก็น่าไป ทำไมฉันต้องมานั่งเครียดขนาดนี้อ่ะ
ใช่ทุกวันนี้มันหาง่ายหาข้อมูลง่ายฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเครียดอะไร
เนี่ยเมย์อีกประเทศนึงเนี่ยไอซ์แลนด์
ฮะ หรอ
ใช่เราว่ามันก็โอเคดีนะ
อ๋อเป็นไงบ้างอ่ะไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ
เนี่ย
โอ้
ประเทศไอซ์แลนด์ หรือสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ เป็นรัฐเดี่ยว โดยใช้ระบอบประชาธิปไตย แบบมีผู้แทนโดยเป็นระบอบรัฐสภา มีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษร ปัจจุบันประกาศใช้ในปี พ.ศ. 2487 มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาแล้ว 6 ครั้ง โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ จากการเลือกตั้งทางตรง มีวาระ 4 ปี ประธานาธิบดีเป็นผู้แต่งตั้งรัฐมนตรีมาทำหน้าที่หลังการเลือกตั้ง ส่วนประธานาธิบดีมีอำนาจในส่วนนิติบัญญัติร่วมกับรัฐสภา ประเทศไอซ์แลนด์แบ่งออกเป็น 8 เขต หรือภูมิภาค ได้แก่ เมืองหลวง คาบสมุทรใต้ ตะวันตก ฟยอร์ดตะวันตก เหนือตะวันตก เหนือตะวันออก ตะวันออก และใต้ โดยมีการปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย สภาเทศบาล และคณะกรรมการบริหาร ซึ่งสภาเทศบาลมาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีวาระ 4 ปี ทำหน้าที่ให้คำปรึกษา รับผิดชอบการบริหารเทศบาล ส่วนคณะกรรมการบริหาร เป็นคณะผู้บริหารของเทศบาล ประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาล ที่แต่งตั้งโดยสภา รับผิดชอบเรื่องการเงิน และการบริหารของเทศบาล และมีนายกเทศมนตรีจากการเลือกตั้งทุกๆ 1 ปี ซึ่งอำนาจของเทศบาล เช่น การบริการทางสังคม การศึกษาขั้นพื้นฐาน สาธารณูปโภค และสวนสาธารณะ เป็นต้น
อ๋อ การปกครองของทั้งสองประเทศนี้มันแตกต่างกันแบบนี้นี่เอง ดีแล้วแหละ ได้ข้อมูลมาแบบนี้จะได้ไปให้พ่อกับแม่ช่วยดู จะได้ช่วยในการฉันในการตัดสินใจได้บ้าง
หายเครียดแล้วใช่ไหมล่ะ
โหก็นิดนึงแหละ
มามามาถ่ายรูปกัน
โอ้สวยๆนะ
หนึ่งสอง
อัพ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 
เอามุมไหนอ่ะ
รูปนี้รูปนี้รูปนี้
ฉันหิวข้าวแล้ว
ฉันกินมาแล้วอ่ะ
กินส้มตำ แต่ว่าเธอ